เรื่องย่อนวนิยายจางเดี้ยนยูกลายเป็นผู้คุมของเกมสร้างเรือนจำ เนื่องจากมีนักโทษแปลกๆจำนวนมากถูกส่งมาที่คุกนี้รายงานประจำวันของเขาจึงกลายเป็นแบบนี้ นักโทษไฮดราพยายามแทรกซึมเข้าไปในดีแอเรียในฐานะผู้คุมที่ก่อให้เกิดการจลาจลขนาดเล็กใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อหยุดยั้งพวกเขา วายร้ายทางจิตเวชบางคนพยายามระเบิดกำแพงเพื่อหนีออกจากคุก ใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อหยุดมันผู้เชี่ยวชาญด้านการแหกคุกพยายามขุดอุโมงค์เพื่อหลบหนีใช้เงินมหาศาลเพื่อหยุดเขาสถานการณ์การเงิน ธงแดง จางเดี้ยนยู ดูเหมือนว่าจะมีข้อผิดพลาดในเกมนี้ อินไซเออร์นาตาชา นี่มันคุกอะไรกัน มันไม่ถูกต้อง นักโทษผู้มาใหม่ทุกคนหน้าตาดีและมีความสามารถ ถ้าฉันอยากได้เวลาปฏิบัติตัวที่ดี ฉันควรอยู่ห่างจากพวกเขาจางเดี้ยนยู ด้วยเหตุผลบางอย่างความกระตือรือร้นในการทำงานของนักโทษนั้นสูงเป็นประวัติการณ์ แต่เหตุใดสถานการณ์ในคุกจึงแย่ลง เพื่อลดอัตราการแหกคุกและสร้างคุกที่มีความสามัคคีและมีอารยธรรมจางเดี้ยนยู ตัดสินใจสวมเสื้อกั๊กและสอนให้นักโทษประพฤติตน ปัญหาเดียวคือการละทิ้ง NPC ม้า ทำให้เสียชีวิตจางเดี้ยนยูคิดว่าปัญหานี้ไม่ใหญ่เกินไป เนื่องจากเป็นไปไม่ได้ที่จะลงจากหลังม้า คุณจึงต้องระมัดระวังไม่ให้ตกจากหลังม้าในชีวิตนี้ หลังจากนั้น อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เรื่องย่อนวนิยายชายหนุ่มเคราะห์ร้ายถูกคลื่นอุกกาบาตพาตัวไปเกิดใหม่ในต่างโลก เกิดในตระกูลซีหลิงที่ร่ำรวย ปลื้มใจ ในชีวิตนี้ในที่สุดฉันก็สัมผัสได้ถึงวันเวลาของการเลี้ยงดูคนรับใช้ที่ชั่วร้ายสองสามคนเพื่อพาไปตามท้องถนนและลวนลามผู้หญิงดีๆฮะรอ โลกนี้มีการฝึกศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดหรือไม่ แล้วฉันต้องออกกำลังกายอย่างหนักและรู้สึกถึงอีกโลกหนึ่ง เด็กหนุ่มมองขึ้นไปอย่างแข็งกร้าว เรื่องย่อนวนิยาย คุณหมายความว่าองค์ชายหยูต้องการแต่งงานกับฉัน แน่นอนนายน้อยองค์ชายหยูต้องการแต่งงานกับคุณ ไม่มีทาง เขาเสียสติไปแล้วเหรอ แม้ว่าผู้หญิงจะเป็นสายพันธุ์ที่หายากในปัจจุบัน ในฐานะเจ้าชายเขาก็มีโอกาสแต่งงานได้เป็นเพราะว่าเขาถูกกีดกันหรือบางทีเขาอาจไร้สมรรถภาพทางเพศ เขาจึงแต่งงานกับผู้ชายได้เท่านั้น ไม่ องค์ชายหยูมีเสน่ห์น่าเกรงขามมีคุณธรรมทั้งทางแพ่งและทางศิลปะ และมีสุขภาพสมบูรณ์ด้วย แล้วเขาจะแต่งงานกับฉันทำไม อาจเป็นเพราะชื่อเสียงของคุณที่นั่น ชื่อเสียง ฉันค่อนข้างมีชื่อเสียงหรือไม่ แน่นอน นายน้อยคุณมีชื่อเสียงมาก จริงหรือ พวกเขาพูดอะไรเกี่ยวกับฉัน พวกเขาบอกว่าคุณน่าเกลียดไร้ค่าอายุสั้นประหลาดไร้ศีลธรรมและไร้ยางอาย เรื่องย่อนวนิยายการสร้างที่ไม่รู้จักมาถึงด้านข้างของหลิงเย่ ชีวิตธรรมดาก็เปลี่ยนไปภารกิจในการสร้าง SCP Foundation ขึ้นใหม่เริ่มต้นขึ้น ระดับการกักกันภัยคุกคามกำลังเพิ่มขึ้น โปรดดำเนินการโฮสต์ เรื่องย่อนวนิยาย LU ยูอันผู้เดินทางผ่านโลกแห่งการบ่มเพาะพลังอมตะและได้รับ แผงทักษะ ตระหนักดีถึงอันตรายของโลกแห่งการบ่มเพาะพลังอมตะ การควบคุมดาบถึง LV 0.10 โปรดเลือกทิศทางขั้นสูง รับทักษะขั้นสูง ขี่สายลมและทักษะดาบ เพิ่มความเร็วของดาบเป็น2เท่า วิชารวบรวมลมหายใจถึง LV 0.10 โปรดเลือกทิศทางขั้นสูง ทักษะขั้นสูงที่ได้รับ เทคนิคเต่ากักกันลมหายใจ เพิ่มผลซ่อนเร้นของลมปราณเป็น2เท่า การพรางตัวถึง LV 0.10 โปรดเลือกทิศทางขั้นสูง ได้รับทักษะขั้นสูงปลอมตัว คุณสามารถปรับกล้ามเนื้อใบหน้าของคุณเองเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์การปลอมตัวที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เรียกว่าการบ่มเพาะอมตะคือการมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าใครๆ การฆ่าศัตรูไม่ใช่ทักษะชีวิตมีอนาคต วิ่งเร็วซ่อนตัวได้และมีรูปลักษณ์ที่ไม่ธรรมดา นี่เป็นวิธีที่เธอดูเหมือนจักรพรรดิอมตะ LU ยูอัน ฉันทำแค่3อย่างเมื่อฉันมาถึงโลกแห่งการบ่มเพาะพลังอมตะ อายุยืนยาว อายุยืน ในที่สุดมันก็มีอายุยืนยาว เฉพาะผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นที่คู่ควรที่จะฝึกฝนให้เป็นอมตะ อะไรคุณกำลังพูดถึงผีและอมตะ สิ่งที่คดเคี้ยวมากมายคลานมาหาฉัน เหวินเจียนลิวเป็นผู้ฝึกฝนเพราะฉันกลัวความตายมากเกินไป ดังนั้นฉันจึงใช้ทักษะการช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ จุดเด็ด ความชำนาญ การพัฒนาที่มั่นคง กูดาว เซี่ยนเซี่ย ระบบ เรื่องย่อนวนิยาย เมื่อได้รับระบบย่อยรัชร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กก็กลายเป็นทางแยกหลบหนีสำหรับเครื่องบินหมื่นลำ วังเชงกล่าวว่าความกดดันที่ดี อะไรนะคุณคือเซียวหยาน คุณกำลังใส่มันอีกครั้ง เด็กชายคุณเป็นคนลักลอบขนของเถื่อน และคุณฆ่าแมทที่ปลายด้านหนึ่ง โอ้คุณคือซุนหงอคงคุณมาที่นี่เพื่อดราก้อนบอล อย่างไรก็ตามแวงเชงก็เจ๋งมากเช่นกันให้เซียวหยานเล่นแร่แปรธาตุให้ตัวเอง ให้ฉีเทียนต้าเซิงคุ้มกันตัวเอง ให้ไปซูเจิ้นไอ แล้วคุณเหมาะที่จะทำเตียงมากกว่า THM Novel หน้าแรก MCV และ Doomsday ของฉัน MCV และ Doomsday ของฉันครอบคลุม MCV ของฉันและ Doomsday 4.0 33 บทวิจารณ์ เริ่มอ่านบวกเพิ่มในห้องสมุดข้อมูล 721.6K มุมมอง 698 บใบไม้ทอทหาร 1080 ผู้อ่าน เรื่องย่อนวนิยายวันโลกาวินาศใกล้เข้ามา ไวรัสดึกดำบรรพ์ถูกปลดปล่อยสู่โลก และจากนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ซอมบี้สัตว์ป่ากลายพันธุ์และผู้มีพลังกลายพันธุ์ วันหนึ่งเจียงลีอูชิตื่นขึ้นมาและพบสตาซีดในความคิดของเขาซึ่งเป็นเทคโนโลยีสีดำที่สามารถช่วยเหลือเขาได้หลายวิธี หน้าที่สำคัญที่สุด ติดตั้งและอัปเกรดยานพาหนะ เรื่องย่อนวนิยาย มีคนอยากเป็นปีศาจอยู่เสมอ วันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงในไม่ช้า ฉันต้องรอด เชิ่นคองผู้ป่วยโรคหวาดระแวงเห็นความคิดเห็นของคนอื่นบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับจุดจบของโลกในปี 2022 และเชื่อทันที หลังจากนั้นเขาไม่ได้ออกจากบ้านอยู่และสร้างยานพาหนะวันโลกาวินาศของตัวเอง ฝึกฝนความสามารถในการเอาชีวิตรอด จนกระทั่งวันหนึ่งวันโลกาวินาศก็มาถึง เอ็มเทอร์โนเวลเรื่องย่อนวนิยายผ่านพอร์ทัลลึกลับเชนจินมาถึงสถานที่แปลกประหลาดแห่งนี้ โลกหลังหายนะที่ซึ่งอารยธรรมถูกทำลาย ดังนั้นเขาจึงพบว่าเศษโลหะชิ้นหนึ่งหุ่นยนต์เก็บขยะสนามรบเมือง ทองคำและอีกมากมายสำเนาเอกสารไฮเทคเอกล่าวโดยย่อเฉินจินพบดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง สโมสรการค้า